เต่าสองหัว
ว่ายังไม่งานมัน
500,000 บาท
Oh My Dad and the 4อนะคะ เดี๋ยววันนี้แม่จูนจะ เซอร์ไพรส์เต่าเรา เราจะพาเขาไปเจอบรรพบุรุษของเขา ไปดีกว่า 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 ไปไหนยังไม่รู้เลย
ดอยเต่าบ้านเฮากันดานเฮา
ถึงแล้วค่ะ เขาบอกว่าคุณบัวกับบ้านคุณตั้ม
โหไม่ตื่นเต้นเลยเอาใหม่ ในที่สุดเราก็ถึงแล้วนะฮะ บ้านคุณแม่ Buablink บ้านหรือสวนสัตว์ซาฟารีแต่เขาบอกว่าสัตว์ที่นี่เต็มเลยดีใจไหมเด็กๆดีใจไหมแม่
ไม่
ไอ้หนุ่มดอยเต่าไม่เช่าหัวโจ
สวัสดีครับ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 
ครับสวัสดีครับสวัสดี
เจอแล้วเนี่ย
สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกับ Buablink และ
ตัมบิลิ
เอ ได้ข่าวว่าเลี้ยงเต่ากันใช่ไหมคะเด็ก
ใช่ไหม ถูกต้องเลี้ยงเต่าเลี้ยงกันมาตั้งนานแล้วยังตัวเท่าเดิมอยู่เลย
เต่าชื่ออะไรคะ นี่ไปดูเต่าเราดีกว่า เต่าเราใหญ่กว่าเยอะเลย
ถึงขยายออกมาเป็นสัตว์ที่มัน
จะโดนกินไหมอ่ะ
นี่ เอาสี่เต่าของ4อ
ๆสุกาต้า
ผมมีแบบนี้เหมือนกันแต่ผมเป็นสองหัวเดี๋ยวให้ดู
เฮ้ย
จริงเหรอ
เต่าสองหัวเหรอ
แต่ตัวเล็กอยู่ใช่ใช่ครับแต่ตัวเล็กอยู่
เฮ้ยเดี๋ยวมีเต่าสองหัวด้วยเหรอ
อ๋อ
มีแบบนี้เลยครับ
ผมนึกว่ามีเมียผมคนเดียวนะที่มีสองหัว เอาจริง
ผมตอบไม่ได้เลยนี้
เดี๋ยวก่อน
มันน่ากลัวมาก
บางเรื่องเนี่ยผมจะอยู่ทีมพี่แต่บางเรื่องผมต้องอยู่ฝั่งนี้วะ
อันนี้เราเอาน้องเต่า4อของเราเต่าบาซูก้าเต่าบาซูก้าก็
ฮะเต่าอะไรนะ
สุกาต้าไหมคะพี่
อ๋อสุกาต้า
บาซูก้าคืออะไรวะ
นี่
น้องชื่อว่าอะไร
ใช่ป่ะ
วันนี้ขอมาทำความรู้จักหน่อยแล้วก็ขออนุญาตเอาเต่า4อมาเจอเพื่อนกันที่นี่ด้วย
ได้ครับ
ที่นี่มันเหมือนเกาะไอ้นี่แล้วอ่ะ
เกาะสหหาดสวรรค์อ่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมขอต้อนรับสู่ Island
มาที่นี่เหมือนอยู่กาลาปากอสนะฮะ โอ้โหอายุกี่ขวบแล้วเนี่ยตัวเนี้ย ฮะ
ไม่ใช่ค่ะ
เอาไม่ใช่เหรอเอาหัวอยู่ไหนวะเนี่ย
อันนี้เป็นแบบว่าก้อนหิน
ฮะ อ๋อนี่หินเหรอมองจากรถมาบอกว่าตะโกนแบบ
กล้ามันบินได้
ออก้าดูเต่าตัวโอ้โหใหญ่มากพอเดินเข้ามาหิน เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห
มันเดินได้อยู่ไหมอ่ะ
ตัวใหญ่มาก
ถามว่าจะโดนกินไหม
โอ้โหดูตัวเท่าออเกสนะ
มา
เฮ้ยเจอแล้ว
นี่
สี่ตัวไม่ใหญ่เท่าตัวหนึ่งเลย
จริงๆแล้วน่ะเคยจะซื้อตัวนี้ พันธุ์นี้มาเลี้ยงเพราะเขาบอกว่าพันธุ์นี้เลี้ยงง่ายมันไม่ขุดทรายไอตัวขุดทรายเนี่ยคืออิซูคาต้า
เฮ้ยเดินเร็วมากเลยพี่ออ
อยู่บ้านนะเต่าที่บ้านเราไม่เคยเดินเลยนะ
เดิน
พออยู่ที่นี่นะวิ่งเอาวิ่งเอาเลยนะ
อย่างนี้เนี่ยตัวขนาดนี้นี่อายุกี่ขวบฮะ
ตัวนั้น15 ปี
โหออก้า
ว้าว 15เนี่ยอีกหน่อยตัวเท่าออก้าเนี่ยเราจะต้องเลี้ยงให้ได้แบบนี้ดูดิเต่าเราดีใจใหญ่เลยอะ
ใหญ่
ไม่เคยได้ออกมากินหญ้า
เราดูเต่าของเรามันดีใจใหญ่เลยไม่เคยได้ออกมาที่กว้างๆอย่างนี้
ไปเหยียบ นี่เขาจะกินกันแล้วดูสิดูสิ ดูสิดูสิเอาละเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาให้สู้ให้สู้เราอะสู้ ใช้ได้ใช้ได้
จริงๆมันมีฟันนะครับดูฟันมัน นะครับ
ไหน
ฟันมันจะเป็นบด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 
เล็กๆสีเหลืองๆเลยนะหน้ามันหล่อนะนี่หน้ามันหนุ่มอยู่นะเนี่ยดูดิ
ไม่ ปลอดภัยกว่า
ใช่ ปกติจะลูบคอมันได้อย่างนี้มันค่อยๆยืด
อ๋อเวลาลูบคอแล้วมันจะยกขึ้นมา
กล้าเปล่า
จริงๆนะเหมือนอยู่กาลาปากอสจริงๆอ่ะเท่าไหร่อ่ะเท่าไหร่
ก็นั่งเลยเว้ย
ตัวนี้ตอนได้มา ประมาณ600,000ประมาณ600,000ครับ
600,000 ราคาเท่ารถยนต์1 คัน โอ้โห
ไม่น่าตัวอะไรนู่นอ่ะ
อันนู้นลิงค่ะ ลิงจิ๋วไปดูไหม
เฮ้ย อันนี้ลิงแบบพันธุ์อะไรคะ
เลดแฮนครับ
ปกติลิงเนี่ยมันก็ต้องปล่อยวิ่งในป่าวิ่งไปในต้นไม้โหนจากกิ่งนู้นกิ่งนี้มีระยะทางเราก็นึกไม่ออกว่าถ้าเกิดเราเอามาเลี้ยงที่บ้านแล้วเราจะปล่อยมันได้ยังไงเขาทำลู่วิ่งให้เลยจ้า อาหารของลิงคือผลหม่อนเขาปลูกไว้ถึงเวลาก็ให้ลิงกินเอาไปให้ลิงกินเร็ว
กลัว
กลัวผลหม่อนเว้ย
เอ้ยปลาน่ารักอ่ะ
กูจับให้ถูก
อะไรนะ
น่ารัก
ถ้าอย่างนั้นวันนี้เดี๋ยวเราจะขออนุญาตนะฮะให้ระดับโปรระดับตัวแม่เนี่ยที่เขาเลี้ยงเต่ากันมาหลายสิบปีแล้วให้เขามาสอน4ออาบน้ำเต่า
อาบน้ำเสร็จเดี๋ยวทาแป้งเดี๋ยวทาให้ดู ทาเต่าเขาด้วยนะไม่ทาเต่าเรานะ
ป่าช่วยไหมลูกป่าช่วยพี่ไหมคะ อาบน้ำเสร็จแล้วก็ต้องเช็ดตัวใช่ไหมเหมือนคนเลย
ได้ปะ
พอเช็ดตัวเสร็จก็ทาครีม
น้ำเย็นมาก ทาครีมบำรุง
ทาครีมก็คือลงน้ำมันมะพร้าวนะคะ
อ๋อเหรอ
นี่
จริงๆเต่าก็เหมือนคนนะ เพราะว่าเวลาที่เราอาบน้ำเช็ดตัวเราก็ต้องทาครีมเพื่อให้ผิวของเรามันมีความชุ่มชื้นใส่น้ำมันเนาะ
จะกินอีกแล้ว แล้วก็ต้องท
แล้วหนูก็นวดเลยค่ะ พี่เขาบอกไม่เคยป่วยเลย
ถ้าเลี้ยงตั้งแต่เล็กนะเก่ง
ไม่เคย
นี่
มากเลยเต่าตุ๊กตาชอบมีปัญหาเรื่องนิ่ว
นี่ไปมาแล้วโดนมาหลายหมื่นแล้วจ้าขี้มาเป็นสีขาวเลย
โอ้ใช่เป็นนิ่วเป็นนิ่ว
แล้วทำไมถึงไม่ไปโรงพยาบาลสัตว์พนาลัยล่ะคะ
ไม่น่าถึงเลี้ยงสัตว์เยอะ
ไม่ผมมาเปิดโรงพยาบาลสัตว์เพราะว่าผมเลี้ยงสัตว์เยอะ
เออ
พูดซ้ำหนู
ไม่ใช่คือไม่ใช่เปิดโรงพยาบาลเพราะว่าเลี้ยงสัตว์เยอะแต่ผมเลี้ยงสัตว์เยอะเลยต้องเปิดโรงพยาบาล
ชอบ อ๋
อ๋
เพราะว่าผมไป
อ
อ
โรงพยาบาลมาที่อื่นแล้วไม่ค่อยโอเคก็เลยคิดว่าเปิดเองเลยดีกว่า
ขอหน่อย
ปากเกร็ด
อ๋อ เฮ้ย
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 เต่าสองหัวเฮ้ย
เหรอ
มีเต่าสองหัวด้วย
สองหัวมีน้อยมากในโลกแล้วส่วนใหญ่กระดองจะไม่เท่ากัน
ขอจับหน่อยป้า
อันนี้แบ่งครึ่งพอดี
เฮ้ย
อุ้ย
เอ้าอุ้ยเหลือหัวเดียวเลยอ่ะ
อ๋อผมเคยทำตกทีหนึ่งเหมือนกันโดยไม่ได้ตั้งใจ
อ๋อโอเค
ตัวนี้เท่าไหร่
ขายมา ตอนนี้มีคนเสนอให้ที่แบบเอาเลยอยู่ประมาณ 550,000 มั้ง
ณตอนนี้ราคา
บอลอย่าไปงายมัน
500,000 บาท
อย่าไปงาย
อ่ะเคาะตอนนี้เลย1 ล้านใครเอา
โอ้
1 ล้านใครเอา
ของเขา
ของเขาไม่ของเรา
ฮะเอาประตูอุตส่าห์ช่วยขาย เอาละและในที่สุดเราก็ได้ทำภารกิจนะที่เด็กไม่เคยทำมาก่อนเลยนะฮะนั่นก็คืออาบน้ำเต่า และที่สำคัญคือเต่าสองหัว ขอบคุณพ่อตั้มที่มอบเต่าสองหัวให้กับครอบครัวเรานะฮะฝากช่องด้วยนะฮะ ple nakorn channel นะฮะ Oh My Dad and 4อฝากด้วยให้ตามไปดูช่องแม่ Buablink นะฮะตามนี้เลยปั้ง
ค่ะก็วันนี้ก็ขอขอบคุณแบบว่าครอบครัว4อด้วยนะคะ ที่มาบุกบ้านเรานะ
ค่ะ
วันนี้เด็กๆก็ได้เล่นสนุกแบบว่าชอบมากเลย แล้วก็
ถูกใจมาก
ถ้าสมมุติว่าเต่าไม่สบายนะคะ อย่าลืมนะคะพาไปได้เลยค่ะ
ได้เลยโรงพยาบาลอะไรนะโรงพยาบาลอะไรนะ
ไปที่โรงพยาบาล
โรงพยาบาลสัตว์พนาลัยค่
พนาลัย
อยู่ที่ไหนคะ
ะ อยู่
ปากเกร็ดค่ะ
อย่างมนุษย์เมียนี่รับรักษาไหมครับ
อันนี้ต้องเคารพครับ ต้องไว้บนหิ้ง
เมียห้ามรักษาเมียเอาไว้เคารพเท่านั้นโอ้ยสาธุนะฮะ
ปล่อยตายไปเลยค่ะห้ามรักษา
เอาฝาก2ช่องนี้ไว้ด้วยนะฮะถ้าชอบกด subscribe นะฮะกดกิ่งกดกระดิ่งแล้วก็กดออดตามบ้านต่างๆนะฮะ โอเคบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบายครับ
ไม่มีใครอยู่แล้ว อุ้ยอุ้ยอุ้ยออก้าแต่เขาจับได้
เขาบอกว่าต้องให้ทาโลชั่นให้เต่าใช่ไหมโลชั่นเสร็จทาแป้ง
เลขอะไร
เลข020
อะไรกันคะ
ฮะ
ทำอะไรกันคะ
ก็เขาบอกว่า อาบน้ำทาผิวต้องโรยแป้งด้วย
โรยแป้งด้วย ถ้าพี่จูนได้เลขนะ พี่จูนต้องหารครึ่งกับมัวนะ
แต่ว่าโรยเยอะไปหน่อย
โอ้โห
ออก้าบอกว่าโรยน้อยๆเห็นไหมหนีเลย
พี่เอาแป้งมาจากไหนเนี่ย พี่สามีหนูไม่เห็นใช่ไหมว่าพี่ทำอะไรกับเต่าเขา
ไม่เห็นไม่เห็น ทาอีกต้องแล้วเขาดาวแล้วเนี่ย ทาแป้งขอเลขต้องแป้งผงแต่ถ้าทาแป้งหน้าขาวเนียนกริบปกปิดอย่างนี้นะต้องจูจูเน่ นี่เนียนกริบเลยนะจริงๆ คุมมันกันแดดด้วยนี่ขนาดทาหน้าไม่ทาคอนะโอ้นี่ไม่ต้องเนียนเห็นไหมต้องทาคอด้วยนะนี่ขาวให้เห็นเลย ไปเข้ามา อย่าลืมนะคะแม่จูนมาทั้งทีเราจะต้องมาโชว์ฝีมือนั่นเลยดิ
ฝีมือทำอะไรอ่ะ
ทำอาหาร
วายตาย ซวยแน่แม่เข้าครัวอีกแล้ว